สวัสดีค่ะค่ะวันนี้มาเที่ยวร้านคุณลูกสาวนะคะ นี่ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะตามสบายค่ะหนูถ่ายวิดีโอค่ะ เชิญตามสบายค่ะ หนูถ่ายวิดีโอ นี่ค่ะ นี่ค่ะอาหารทะเลนะคะ ว้าวกุ้งตัวใหญ่มากเลย ว้าว กุ้งตัวใหญ่มากเลยอ่ะน่าทานจังเลย ว้าว มีเยอะแยะเลยใช่ไหมคะหลากหลาย
ครับปลาหมึกก็มีฮะ
อู้ปลาหมึกด้วย มีเยอะมากค่ะนี่ค่ะ โอ้โห น่ารับประทานจังเลยอ่ะ เยอะมากเลยค่ะ สุดยอดค่ะ นี่ค่ะ โอ้มีปลากระพงด้วยเหรอคะ โอ้มีปลาอินทรีด้วย ใช่ไหม อืม มีปลาอินทรีด้วยมีมีปูม้า มีหอยแครง มีหอยแมลงภู่มีหอยลายว้าว เยอะแยะมากมายมีปลาทูสดด้วย ใช่ไหมคะ
ปลาทูสด
ปลาทูสดปลาอินทรีและปลาแดงใช่ไหมคะอันนี้
ปลาไซแดงทะเลครับ
ปลาอะไรนะ
ปลาทะเลปลาไซแดงนี่แหละครับ
อ๋อปลาไซแดงทะเลอ๋อ น้องนิ้งที่นี่ที่ไหนคะ ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่ที่ไหนที่นี่ประเทศ
<laughs> ไม่ใช่ร้านนะอยู่ที่ไหนคะ
ร้านอยู่ที่ตลาดปากเกร็ด
อ๋ออยู่ตลาดปากเกร็ดใช่ไหมคะ มีอะไรขายบ้างคะ มีอะไรขายบ้างคะ
อะไรนะมีแม่ค้า
ฮะ
แม่ค้า
มีแม่ค้าเหรอเอาแม่ค้าขายด้วยเหรอเอาเอาเดี๋ยวขอซื้อสักชิ้นหนึ่งนะคะแม่ค้า อ่ะก็จะขายแม่ค้าด้วยไม่ใช่เหรอ <laughs> คุณสามี
แม่หนู
คุณสามีก็มาเที่ยว
ใช่แม่หนูเอง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีป้าเพน
นี่ค่ะมีผักเยอะแยะเลยว้าว นี่ค่ะ โอ้เยอะแยะเลยอ่ะอ่ะขายของเยอะแยะเลย ว้าว คุณพ่อมาช่วยมาดูว้าว เยอะมาก ไม่เคยได้มาเลยค่ะพอดีวันนี้มาอำเภอไงคะมาที่อำเภอก็เลยมามาแวะมาซะหน่อย ว้าวสุดยอด ขายดีๆในนามพระเยซูขายดีๆอุ้ยปลาอันนี้ อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะแล้วมีกุ้งอะไรบ้างคะลูก อ๋อนี่ค่ะมีหลายแบบนะคะ อุ้ยกุ้งเยอะมากเลยค่ะ
หน้าตาก็ดีแต่ปากไม่ดี
ว้าว ที่นี่ตลาดปากเกร็ดใช่ไหมลูกตลาดตลาดบ่ายใช่ไหมคะที่นี่ อ๋อโอเคตลาดเรียกตลาดบ่าย อืมสวัสดีค่ะ ว้าวนี่ไงผักเยอะแยะเลยนู่นน้องโบอยู่นู่น น้องโบก็ขายผักใช่ไหม
นี่ไงปะปี
น้องโบอยู่นู่น เดี๋ยวพาไปชมร้านน้องโบหน่อยสิ นี่ค่ะ โอ้ เยอะแยะเลย ตรงนี้ก็เป็นหมูใช่ไหมคะ ว้าว น้องโบจ้าเอไปไหนแล้ว โอ้โอ้ร้านอาหารอยู่นู่น <laughs> โอเค เดี๋ยวแวะไปหา เดี๋ยวแวะไปหา ว้าว น้องโบไปไหนแล้วอ่ะ
นั่นไงน้องโบอยู่ร้านยายตุ้มน่ะ
โอ้เหรอคะ โอ้โห ตรงนี้ค่ะ มีร้านข้าวแกงด้วย โอ้โห สุดยอด ว้าว ตัวเองสวยงามมาก สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พี่พิษสวัสดีค่ะ อ๋อ นี่อร่อยอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
เออนี่เลยเอาอะไร
ว้าว ร้านสวยงามมากเลยค่ะ
กินอะไร
ว้าว เดี๋ยวจะเอาไปลง YouTube ให้
ร้านสวยร้านสวยกับข้าวอร่อย
ว้าวร้านสวยกับข้าวอร่อย มีอาหารอะไรบ้างคะ
มีปลากระพงทอดขมิ้นปลาดุกทอดขมิ้น
ค่ะ
ทอดมัน
เป็นอาหารใต้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คั่ว
อ๋อ
คั่วกลิ้งกระดูกหมูคั่วกลิ้งหมูคั่วกลิ้งเนื้อ
ค่ะ อือฮึ
ปลาดุกใบยี่หร่าปลาดุกผัดเผ็ด
อ๋อ
แกงหมูหน่อเหลียงแกงไตปลา
ค่ะ ว้าวเป็นอาหารใต้ทั้งหมดเลยอ๋อ
ใช่ใช่
โอเค แล้ว
ต้มใบชะมวง
ว้าว ต้มใบอะไรนะคะ
ใบชะมวงเหมือนที่
ใบชะมวง
เหมือนที่ไอ้ระยอง
อ๋อ
ขาหมูใบชะมวง
อันนี้เป็นเอ่อจังหวัดอะไรนะคะ
อันเนี้ย
อาหารของพี่พี่วิทย์อ๋อนครเนาะ
นครนคร
นครศรีธรรมราช โอเค เยี่ยมมาก มีหลากหลายเมนู โอเค อยู่ตรงไหนนะคะ หลังอำเภอเหรอคะ
อยู่หลังเทศบาลข้างเทศบาล
ข้างๆเทศบาลเนาะ ตรงตลาดปากเกร็ด โอเค ว้าว สวยมากดาริ่งเข้าไป นี่ค่ะอาหาร ว้าว น่าทานจริงๆเลยค่ะนี่ ว้าว หลากหลายอ่ะ อู้หูยเยอะมากเลย น่าทานมาก ไปดาริ่งลงไปทาน โอ้โห นี่ไง ลูกสาวก็วิ่งมานี่แหละ <laughs> น้องโบ น้องโบการันตีหน่อยสิคะ ให้ลูกค้าชมหน่อย
มากค่ะ
อร่อยมากใช่ไหมคะ ฝีมือนครนครศรีธรรมราชแน่นอนเลยใช่ไหม
แน่นอน
แน่นอน แล้วมีมีผักเคียงเขาเรียกอะไรนะตัวเอง
ปักเคียนปักเคียนปักแนม
เขาเรียกผักเคียงเนาะ
คืออะไรอ่ะ
นี่
คือคืออาหารอาหารใต้เขาจะต้องมีผักเคียงใช่ค่ะ
นี่ฟรีแถมฟรีนี่แถมฟรี
ใช
อันนี้แถมฟรี
่ ใช่
ข้าวเปล่ากินกับน้ำพริกอย่างเดียวก็ได้
ใช่
มาถึงสั่งข้าวเปล่าแล้วน้ำพริกอย่างเดียวแล้ว
อ๋อ ว้าว นี่น่าทานมากเลย ใช่เขามีผักเคียง
นั่งก่อนเลย
คุณสามี sit down please สวยมาก สวยมากค่ะ ว้าว ไอเดียนี่ใครใครออกไอเดียคะเนี่ย
เอาเองเอาเอง
อุ้ยพี่วิทย์เก่งมากอ่ะ สวยค่ะ สีดำมัน match ว้าว สวยมาก สวยมากโอ้โห ดาริ่งจะทานอะไรดี โอเค ค่ะ สวยงามมากค่ะ
อยู่ได้
นี่คุณนายจะขยันไปถึงไหน เอาเวลาไหนพักผ่อนคะ
ตังค์ไม่พอใช้
อุ้ยมันพอจนเหลือพอแล้วคุณนาย โอเค
เนี่ยต้องแบ่งแบ่งให้ใช้มั่งนี่จะได้จะได้ไม่ต้องเหนื่อย
ว้าว <laughs> ไม่
กระมวงใช่
เขาเรียกขยัน ขยันจนแบบไม่อยากจะอยู่ทำเฉยๆแล้ว
อร่อย
ว้าว สุดยอดสวยงาม
เปรี้ยวเลยไป
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ darling bye bye พาชมตั้งแต่เอ่ออาหารทะเล ยันอาหารเอ่อสำเร็จรูปทานได้เลย นี่ไง สุดยอดอยู่ที่นี่ค่ะ มีที่เดียวตรงตลาดปากเกร็ด <laughs> โอเคค่ะ ว้าว ขอบคุณนะคะพี่วินขอบคุณค่ะ
อ่าครับ
สวัสดีค่ะ พระเจ้าอวยพรขอบคุณค่ะ
ลองชิมบ้าง